สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง fituproducts นะคะสำหรับวิดีโอนี้สำหรับมือใหม่คนที่ไม่เคยใช้ Google Translate นะ คนที่มีโอกาสที่จะต้องพบเจอชาวต่างชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาติไหนก็ได้นะคะ ได้แทบจะทุกภาษาเลยนะคะ ก็มือใหม่สำหรับคนที่ไม่เคยรู้จักวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาลองใช้เบื้องต้นเพื่อให้คุณได้พิมพ์พูดแล้วก็ถ่ายภาพบทความที่เป็นแบบเนื้อหายาวๆเยอะๆนะคะ หรือไปเจอแบบเป็นงานเขียนที่บางทีไม่รู้จะแปลยังไง ก็ใช้วิธีการถ่ายภาพ เพื่อจะได้แปล แล้วคุณก็จะได้พูดคุยสื่อสารหรือว่ารู้ว่าบทความนั้นนะคะ แปลว่าอะไร ทีนี้สำหรับคนที่อยากจะสื่อสารก็มีช่องทางมากขึ้นแล้ว ทีนี้เรามาภาพที่1นะคะ ไม่ว่าคุณจะใช้ ระบบ Android หรือว่า iOS ก็ตาม ให้ค้นหาคำว่า Google Translate ตามนี้นะคะ พอเจอแล้วก็กด ติดตั้งนะคะ กดติดตั้งเสร็จมาภาพที่2 เราก็จะมาที่ แอปเลยนะคะ หน้าตาของ Google Translate ก็จะประมาณนี้ค่ะ โดยในส่วนบนนี้ก็คือไว้พิมพ์เนื้อหาใช่ไหมคะ กรณีพิมพ์เบื้องต้นเลยพิมพ์ต้องการจะแปลอะไรก็พิมพ์เข้าไป แต่ทีเนี้ยมันก็จะมี ตัวช่วยอื่นๆเพิ่มเข้ามาอย่างกรณีตัวนี้นะคะ นี่นะคะ ก็คือสนทนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาเรา เจอกันตัวเป็นๆกับชาวต่างชาติ ก็อาจจะลองใช้วิธีนี้แบบสนทนากันไปมาแบบเรียลไทม์แบบสดๆกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออีกแง่หนึ่งอันนี้ก็เป็นอีกวิธีที่ดีไม่น้อยเลยบางทีการสื่อสารสนทนาแบบเนี้ยแบบตามลูกศรเนี่ยอันเนี้ยนะคะ บางทีมันอาจจะไม่สะดวกหรือมันอาจจะ แล้วแต่เนาะแล้วแต่คนว่าสถานการณ์นั้นๆ การใช้แบบอันนี้นะคะ ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ ดีไม่น้อยเลยนะ บางทีเขาก็ถือของเขาเครื่องนึง เราก็ถือของเราเครื่องนึง แล้วก็ใช้พูด แทนการพิมพ์มันก็จะไวขึ้นมาอีกใช่ไหมคะ คุณก็พูดไป นะ แล้วก็จะแปล แล้วก็เปิดให้เขาฟังหรือให้เขาดูเนื้อหาที่เขาแปลมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นกล้องนะคะ กล้อง อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ดีมากๆสำหรับคนที่บางทีคุณไปเจอเป็นเนื้อหา หรือว่าเป็นภาษาที่มันเป็นการแบบพิมพ์หรือปริ้นไว้ค่ะ เป็นเนื้อหาที่เราไม่รู้จะแปลยังไงดีอะค่ะ เนาะ เราก็ใช้ถ่ายภาพ เขาก็จะแปลออกมาให้เรา นะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าการใช้ อุปกรณ์ช่วยแปลแบบนี้ในอย่างเช่น Google Translate เป็นต้นจริงๆแล้วมีหลายตัวหลายแบบหลายโปรแกรมมากๆนะคะ แต่ Google Translate ก็เหมือนเป็นอะไรที่หลายๆคนเชื่อว่ารู้จักนะคะ แล้วก็เข้าถึงง่ายแหละนะ ก็เลยหยิบยก Google Translate มาก่อน นะคะ ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าอุปกรณ์ช่วยแปลเนี่ย เขาจะช่วยเราได้เยอะ แต่เราก็ต้องมีวิจารณญาณในการแบบ ในการรับข้อมูลหรือว่าผลลัพธ์ที่ได้มานะคะ ซึ่งมันก็มีจุดอ่อน บางทีการแปลออกมาเนี่ยมันก็ดูแปลกๆนะคะ มีความแปลกนะ ไม่ค่อยตรงกับภาษาต้นฉบับซะทีเดียวบ้าง มีความแปลกผิดแปลก ซึ่งบางทีมันก็ขึ้นอยู่กับบริบท ขึ้นอยู่กับคำศัพท์หลายๆคำที่บางทีเขาอาจจะเลือกคำมาให้เราได้ไม่ถูกต้องซะทีเดียวเนาะ ซึ่งถามว่ามันก็มีข้อบกพร่องแหละ แต่เราก็นะคะดูจุดเด่นก่อนแล้วกันว่าอย่างน้อยก็ช่วยแก้ปัญหาไปได้ในระดับหนึ่งเนาะ เวลาคุณต้องไปเผชิญกับสถานการณ์บางอย่างที่มันต้องสื่อสารนะแล้วมันไม่ได้จริงๆ เขาก็น่าจะพอคาดเดาเราได้ว่าเราต้องการจะสื่ออะไรใช่ไหมคะ ทีนี้จากภาพที่2เนี่ยคุณก็เห็นแล้วว่าโอเคมันมี option อะไรให้เราเลือกใช้ใช่ไหมคะ ทีนี้ในส่วนตรงนี้คุณเห็นตรงที่ชี้อยู่เนี่ย อันนี้คือภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ ลูกศรตรงกลางแล้วก็ภาษาไทยตรงนี้ ลูกศรตรงกลางเนี่ยให้คุณคลิกได้เพื่อสลับภาษาไทยมาอยู่ข้างหน้า ภาษาอังกฤษไปอยู่ข้างหลัง เพราะนั้นภาษาอะไรที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยคือภาษาต้นฉบับ ภาษาที่เราจะแปลไปสู่ภาษาที่อยู่ด้านหลังนะคะ เพราะนั้นคุณจะแปลอะไรคุณก็จะต้องคอยสลับเปลี่ยนนะคะ ภาษาตรงนี้ด้วยนะ อย่างสมมุติถ้าคุณจะพูดเป็นภาษาไทยแปลเป็นอังกฤษ คุณก็ต้องเอาภาษาไทยมาไว้ข้างหน้า อังกฤษไปไว้ข้างหลังแบบนี้นะคะ แล้วถึงจะพูดออกมานะคะ ทีนี้ภาพที่3เนาะ ภาพที่3แล้วก็พอดีแทรกภาพที่2มาให้ดูตรงนี้ คุณจะเห็นเนี่ยตรงนี้ค่ะ ที่วงอยู่คือภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ หรือภาษาไทยก็ตามแหละ ให้คุณคลิกไปถ้าคุณต้องการจะเปลี่ยนภาษา เวลาคุณคลิกไปแล้วเนี่ยจะมาที่ภาพที่3 คุณจะเห็นว่าเขาก็จะมีภาษาให้เราเลือกแบบนี้ คุณก็เลือกภาษาที่ต้องการจะใช้อะนะคะจากนั้นเนาะภาพที่4 ภาพที่4ก็ดูภาพที่2 อันนี้ประกอบไปด้วยนะคะ ภาพที่4เนี่ยคือมุมล่างขวามือก็คือ Camera หรือว่ากล้อง ให้คุณคลิกเข้าไป พอคลิกเข้าไปแล้วจะมาภาพที่4 ภาพที่4 พอมาตรงนี้คุณจะเห็นคำว่า Open Camera คลิกเข้าไปนะคะ พอคลิกเข้าไปแล้ว เราก็จะมาภาพที่ 5 ภาพที่ 5 คุณก็จะเห็นในลักษณะประมาณนี้เป็นกล้องเลยนะคะ ทีเนี้ยแต่ก่อนที่จะไปดูกล้องใช่ไหมคุณก็สังเกตตรงนี้ก่อนนะ ว่าภาษาอะไรอยู่ด้านหน้าด้านหลัง คุณต้องการจะถ่ายภาพที่เป็นเนื้อหาอะไร ถ้าเป็นเนื้อหาภาษาอังกฤษโอเค ภาษาอังกฤษอยู่ข้างหน้า ภาษาแปลเป็นภาษาไทยเห็นแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดเนื้อหาเป็นภาษาไทยก็ต้องสลับตำแหน่งนะคะ ให้ภาษาไทยไปหาภาษาอังกฤษแบบนี้เนาะ แล้วก็เวลาระหว่างก่อนจะกดถ่าย คือมันก็จะมีเนื้อหาแปลมาให้สมมุติเป็นข้อความภาษาอังกฤษ พอคุณเอากล้องนะคะทำท่าจะถ่ายส่องก่อนอย่างเงี้ย มันก็จะแปลเลยเป็นภาษาไทยออกมาให้เราเห็น แล้วเวลาแปลให้เราเสร็จสรรพนะ คุณก็ค่อยกดถ่ายนะคะ แต่ทีเนี้ยไม่แน่ใจว่าทุกโทรศัพท์ทุกอุปกรณ์เหมือนกันไหมอะนะคะ แต่ก็จะมีอย่างกรณีที่การถ่ายปุ๊บอะถ่ายปุ๊บแล้วคือเหมือนภาพมันไม่ได้เซฟไว้ให้เราโดยอัตโนมัติ เพราะนั้นอันนี้ก็วิธีแก้คุณอาจจะลองก่อน ถ้าว่าของคุณนะมันสามารถเซฟโดยอัตโนมัติไว้ในคลังภาพของคุณ โอเค อันนั้นก็โอเคเลย จะได้ไว้ใช้ได้ แต่อีกแง่หนึ่งคือถ้าไม่ได้เซฟนะคะ ก็อาจจะเป็นวิธีที่แบบกำปั้นทุบดินก็คือ เวลาแปลแล้วกดถ่าย แล้วก็แคปภาพหน้าจออะไรไว้ประมาณนี้นะคะหรือบางคนพอกดถ่ายปุ๊บ ก็ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ คุณก็ดูอย่างเดียว คุณอาจจะไม่จำเป็นต้องบันทึกแล้วแต่คนนะ คุณก็แค่เก็บไว้ดู การกดถ่ายเนี่ยมันเป็นเหมือนประมาณว่าเราทำให้ภาพนิ่งเฉยๆอะค่ะ เนื้อหาที่แปลมันก็จะได้นิ่ง แล้วก็ตรงตามบทความหรือประโยคที่เราจะแปลเท่านั้นเอง ทีเนี้ยเราก็มาดูภาพที่ 6 ภาพที่ 6 แล้วก็ดูภาพที่ 2 ประกอบไปด้วยนะคะ ทีนี้ภาพที่ 6 เนาะ เราก็จะพูดถึงเนี่ยในส่วนตรงกลางตรงนี้ก็คือ การใช้พูดใช่ไหมคะ การใช้พูดก็ต้องบอกว่าไวดี ไวกว่าการที่จะมานั่งพิมพ์เนาะ บางทีเราก็พูดเลยอะไรเงี้ยค่ะ ทีเนี้ยคุณก็คลิกค้างไว้นะคะ คลิกค้างไว้ตรงกลางเนี่ย แล้วก็พูดออกมานะ เพราะนั้นแล้วก็อย่าลืมว่าจะพูดภาษาอะไร อังกฤษเป็นไทย หรือไทยเป็นอังกฤษนะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็คอยเช็คภาษาในส่วนนี้ ก็เท่านี้นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ การใช้ Google Translate ง่ายๆนะคะ ก็ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ ฝากติดตามช่องแล้วก็วิดีโอใหม่ๆด้วยค่ะ